สวัสดีครับด่วนครับพี่น้อง ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ มีทุนน้อยๆ คันนี้ครับ ดาว 20,000 ผ่อน 4 เดือน เดือนละ 5,000 รวมเป็น 40,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะให้ไว้นะครับ ไปคุยกับเจ้าของไปเจรจาทำสัญญาที่บ้านเจ้าของเลยนะครับ ถ้าใครชอบรับสภาพรถแบบนี้ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ธรรมดา ราคาแบบนี้ใจดีแบบนี้นะครับ ไปคุยกันนะครับกับเจ้าของเขา ส่วนปีหรือรายละเอียดรถนี่ผมไม่แน่ใจเลยครับ เป็น e-car แหละครับ Mitsubishi แต่ต้องไปดูว่าปีไหนนะครับ ไปคุยกับเจ้าของเขานะครับ สภาพก็เอาไปดูประมาณนี้นะครับ รับได้ตัดสินใจโทรเลย โทรช้าอาจจะไม่ทันนะครับ บอกก่อน ลดราคามอเตอร์ไซค์เอาไปใช้งานนะครับ แต่อย่าลืมต้องเตรียมงบไว้เก็บนู่นเก็บนี่บ้างนะครับ เขาก็ขายตามสภาพใครรับได้ก็เอาไปใช้งาน แต่ถามว่าเอาคุ้มไหม ถ้าไปดูแล้วเครื่องมันไม่มีปัญหา เอาไปใช้งานได้ก็คุ้มเลยครับ คุ้มไม่คุ้มขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทุกท่านนะครับ ผมเป็นผู้นำเสนอเพียงเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ถ้าท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปดูเลยรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 นะฮะ ท่านใดที่ชอบนะครับ แต่ยังไม่มั่นใจว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า มีอะไรไหมซ่อมง่ายไหม ช่างที่ไหนเก่ง ก็รีบเข้าไปหาข้อมูลนะครับใน e-car ขับนะครับ Mitsubishi e-car นะครับ ก็ไปศึกษาดูสักพักหนึ่งก็ได้ครับ แล้วรีบโทรนะฮะ ต้องบอกว่านานๆจะมีเจ้าของรถที่ใจดีแบบนี้นะครับกล้าที่จะให้ผ่อนด้วยนะครับ ก็ดาวไป 20,000 ผ่อน 5,000 4 งวด ก็รวมเป็น 40,000 บาทนะครับ ก็อยู่พุทธมณฑลสาย 4 ขอย้ำนะครับ มันเป็นรถ e-car ปีประมาณไหนผมยังไม่แน่ใจนะครับ เขาให้ผ่อนได้กับเจ้าของเลย สีเจ้าของแจ้งมาว่าประมาณ 80% เลยนะครับ สีเพิ่งทำมาก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ไปเจรจาสอบถามพูดคุยนะครับ ก็ราคาประมาณนี้ขายให้แบบนี้ก็ไม่ต้องต่อแล้วครับ เจอกันคนละครึ่งทาง ผ่อนแป๊บเดียวจบได้รถไปใช้นะครับ ครับผมนี่มันเป็น เกียร์ออโต้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครจะซื้อสดก็ลองคุยดูเลยนะครับ ราคาแบบนี้ไม่อยากผ่อนก็สดไปเลย ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังมีรถไม่ถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ก่อนนะครับ กดแจ้งเตือนไว้นะครับ เมื่อผมได้รถสวยๆมาผมก็จะเอามาฝากนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็จะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สนใจก็โทร เจรจาเลยนะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย 4 สวัสดีครับ